อันนี้สุดโขนนะครับผม อันนี้ของท่านท่านซ้ายนะ อันนั้นท่านยิงนะครับ ว้าว
สำบายดีและสวัสดีครับ วันนี้มารับชมพระเครื่องนะครับผม โอ้โห การวางแสดงมันเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นพระเครื่องนะครับทำผสมนะ
รับชมเลยครับ
อันนี้น่าจะเป็นไม่รู้นะครับนะ ว้าว นี่จะเป็นพระเครื่องนะครับเนาะ สุดให้วัดรูนะครับท่านผู้ชม ว้าว โคนนะครับ อันนี้เป็นโคนเนาะ อันนี้เป็นพระแม่สวดีนะครับผม ดูรุษานะครับ โอ้โห อันนี้มารับชมพระพุทธรูปนะครับนะ ที่มาให้ ตั้งโชว์ให้ท่านผู้ชมนะ แต่ห้ามจับนะครับท่านผู้ ก็ดูได้นะครับผม นี่พี่น้องครับก็ อันนี้น่าจะเป็นนางเขา ไกร รัตน์ บ่าวปีเตอร์กับบ่ฮู้กันเด้อครับผม ที่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ ว่า นี่นะครับผมนะ การนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เดินชมอยู่นะครับเนาะ เอ่อ ก็เยอะมากนะครับนะ ศิลปะของ ฝีมือของคนไทยเนาะ เก่งมากๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับผมนะ นี่จะเป็นดอนดินนะ การวางแสดงให้พี่ๆเพื่อนๆและทุกๆท่านเนาะ และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเดินชมนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ จะเป็นนาคปัสสินนะครับนะ ว้าว ศิลปะเนาะของไทยพี่น้อง อะไรอ่ะ อันนี้ถ่าย พระพุทธรูปนะครับนะท่านผู้ชม พระคเนศนะครับผมท่านผู้ชม ว้าว ว้าวนี่สวยมากๆนะครับนะ ว้าว ชมวิวนะครับนะ นี่นะครับผมนะ โอ้โห การวางแสดงนะครับผมนะ ว้าว
อ่านมันบ่ค่อยได้
นี่อยากให้พี่ๆเพื่อนๆเนาะมาคอมเมนต์ว่าพระพุทธรูปอิหยังนะครับผม อยากให้เบิ่งรอบๆนะครับนะ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินชมเดิน ดูบรรยากาศนะครับเนาะ ว้าว นี่ช้างครับผม แกะสลักไม้นะครับนะ สวยมากๆฝีมือคนไทยโอ้โหสุดยอดเลยครับ อันนี้พระพิเนตรนะครับนะ ว้าว วิวก็สวยมากครับผม อันนี้พระรามนะครับนะ อันนี้คือการวางแสดงนะครับผมนะ อ๋อนี่ก็เป็นลายดอกไม้นะครับผมอยู่ที่ไอคอนสยามสวยมากๆครับท่านผู้ชม โอ้โห ผ้าทอท้องถิ่นเนาะแบบ สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เขาเคยเฮ็ดเนาะสมัยก่อนมาตำเองเนาะพี่น้องเนาะ เขาทอเอาตำมาเนาะครับพี่น้อง นี่มาวางมาวางแสดงเนาะให้ท่านผู้ชมและชาวต่างชาติและมารับชมนะ อยู่อยู่ที่ไอคอนสยามครับผม มีหลายนะครับผมหลายสีหลายดอกไม้นะครับผมนะ โอ้นี่ครับผม ว้าวดอกบัวนะครับโอ้ นี่ สาธุนะครับนะ อันนี้เป็นชุดไทยเด้อพี่น้องครับผม ว้าว นี่นะครับผมนะ ชุด โขนนะครับผมชุดโขนพระ พระอินทร์ส่วนนะครับผมนะอ๋อ อันนี้ชุดโขนเนาะ อันนี้ชุดโขนนะครับผมอันนี้ของท่านท่านชายนะอันนั้นท่านหญิงนะครับ ว้าว บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับไปรับชมคลิปต่อไปเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า อ่า